ครับคันนี้ก็จะเป็นนะครับฮิโนโมโต้นะฮะ E สองศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ โฟร์วิล นะครับ ไอ้เครื่องยนต์สามสูบ โฟร์วิล นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบ โฟร์วิล นะครับ ยี่สิบแรง โฟร์วิล นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เป็นรถมือสองเก่าญี่ปุ่นนำเข้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ คันนี้ได้ทำสีใหม่นะครับ คันนี้พร้อมโรตารี่เลย นะฮะ คันนี้พร้อมโรตารี่ตอนนี้แถมโรตารี่ไปให้เลยครับ ปกติราคา หนึ่งแสน บาทตัวเปล่า วันนี้แถมโรตารี่ไปเลยครับ หนึ่งแสน บาทในราคา หนึ่งแสน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับฮิโนโมโต้ เดินสภาพยาง สภาพยางสวยนะครับ รถคันนี้ใช้งานมาแค่ แปดร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมง นะครับ อ่า ใช้งานแค่ แปดร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงครับ พี ดี โอ มี สี่ ระดับนะครับ ตัวนี้ อ่า เกียร์ เกียร์เดินหน้าก็สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ ยังไม่รวม slow นะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฮิโนโมโต้ E สองศูนย์สี่ นะฮะ คันนี้นะครับเป็นรถมือสองญี่ปุ่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ราคาที่หนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งแสนบาท แถมโรตารี่ด้วยนะครับ ส่งฟรี สองร้อย กิโลเมตรนะครับ เปลี่ยนถ่ายเครื่องให้ฟรีนะครับ ใส่แบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ ในสภาพที่แบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้เช็คสภาพพร้อมใช้หมดนะครับ ฮิโนโมโต้ E สองศูนย์สี่ นะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ อีกเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับ คันนี้นะครับ ราคาถูกๆครับ หนึ่งแสน บาทพร้อมโรตารี่นะครับ ส่งฟรี สองร้อย กิโลเมตรครับ แถมแบตเตอรี่ฟรีหนึ่งลูก อ่า เปลี่ยนถ่ายเครื่องให้ฟรีนะครับ สวัสดีครับ